สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นได้กล่าวในพิธีสำเร็จการศึกษาของโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ที่รัฐนิวยอร์กเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับยืนยันว่าสหรัฐอเมริกานั้นยังคงสนับสนุนยูเครนต่อไปแต่จะไม่มีทหารอเมริกันบนแผ่นดินยูเครนเด็ดขาดพร้อมทั้งยืนยันว่าองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ที่ตอนนี้มีสมาชิก สามสิบสอง ประเทศกำลังอยู่ในช่วงเวลาแข็งแกร่งที่สุด ทั้งนี้หลังจากที่สภาคองเกรสอนุมัติงบประมาณช่วยเหลือยูเครนอีกเกือบ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ สองจุดสอง ล้านล้านบาทเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทำเนียบขาวแบ่งใช้งบประมาณส่วนนี้ไปแล้วถึง ห้า ครั้งด้วยกัน อย่างไรก็ตามเหตุการณ์เกิดขึ้นในเวลาเดียวกับที่กองทัพรัสเซียนั้นรุกคืบพื้นที่อย่างหนักและต่อเนื่องในภูมิภาคคาคีฟซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศยูเครนและเดินหน้ายึดหมู่บ้านหลายแห่งตามแนวรบแดนหน้าทางตะวันออกของยูเครนอีกด้วยขณะเดียวกันนั้นโจไบเดนกล่าวยกย่องทัพสหรัฐที่มีความแข็งแกร่งในการปกป้องประเทศที่เป็นอภิมหาอำนาจชาติเดียวของโลกในปัจจุบันและขอให้ทหารทุกนายนั้นยึดมั่นปฏิบัติตามคำสัตย์ปฏิญาณไม่ใช่เรื่องพรรคการเมืองไม่ใช่เพื่อประธานาธิบดีคนใดคนหนึ่งแต่เพื่อปกป้องรัฐธรรมนูญของสหรัฐและเพื่อต่อต้านปรปักษ์ทั้งในและนอกประเทศความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับจากประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะครับว่ายังคงที่จะเดินหน้าให้การสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องแต่ว่าก็ปฏิเสธนะครับในการที่จะส่งทหารนั้นเข้าไปช่วยยูเครนรบซึ่งก่อนหน้านี้เอ็มมานูเอลมาครงซึ่งเป็นผู้นำของฝรั่งเศสนั้นได้พูดนะครับว่าชาติยุโรปรวมถึงสมาชิกนาโต้นั้นไม่ตัดความเป็นไปได้ในการที่จะส่งทหารเข้าไปช่วยยูเครนรบแต่ว่าทางด้านฝั่งของรัสเซียก็บอกอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าถ้าหากยุโรปหรือว่านาโต้ส่งทหารไปช่วยยูเครนรบนั่นเท่ากับว่าเปิดหน้าในการที่จะสู้รบกับรัสเซียโดยตรงซึ่งรัสเซียนั้นก็มีความจำเป็นในการที่จะเล็งเป้าหมายเล่นงานกองทัพนะครับที่ส่งเข้าไปช่วยยูเครนไม่ว่าจะเป็นทหารของชาติใดก็ตามแต่ว่าก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็เคยกล่าวเอาไว้นะครับว่าปัจจุบันนั้นก็มีทหารนานาชาติเข้าไปช่วยยูเครนรบอยู่แล้วแต่ว่าไปในนามของทหารรับจ้างไม่ได้ติดธงชาติของประเทศใดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้ในส่วนของยูเครนและก็รัสเซียต้องบอกว่าเวลานี้ยูเครนนั้นกำลังเจอการโจมตีอย่างหนักนะครับจากฟากฝั่งของรัสเซียก็คงจะต้องรอดูเมื่อวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็ยังคงเดินหน้าในการร้องขออาวุธยุทโธปกรณ์จากชาติตะวันตกแต่ดูเหมือนว่าการสนับสนุนนั้นลดน้อยถอยลงนะครับเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THA Internews หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ